วันนี้เราได้มีโอกาสมากราบไหว้หลวงพ่อพระใส จังหวัดหนองคายนะคะอยู่ในอำเภอเมือง ขณะนี้อาจารย์สิงห์ก็ มาจากวัด เป็นวัดอารามหลวงนะคะเป็นวัดสำคัญของจังหวัด หนองคายนะคะแล้วก็หลวงพ่อพระใสเนี่ย ท่านก็จะมีงานแห่ประจำปีนะคะ ก็จะอัญเชิญหลวงพ่อพระใส นี่ไงอาจารย์สิงห์เจอแล้ว อาจารย์สิงห์กำลังไหว้อยู่นะคะ กำลังกราบไหว้หลวงพ่ออยู่ อาจารย์ไปไหว้หลวงพ่อพระใสด้านในกัน
ได้ครับ
ตอนนี้จะเป็นจุดให้เราจุดธูปกราบไหว้นะคะแต่ว่าองค์จริงจะอยู่ด้านใน
ครับ อยู่ด้านในครับไป
จะเป็นองค์ที่เอาไว้สำหรับแห่งานประจำปีด้วยนะ
กราบไหว้ ถูกต้องครับผมเพราะว่า
สงกรานต์ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมเพราะว่าที่นี่เขาเขาไม่อยากให้ธูปไปทำให้อาคารเสียก็เลยต้องย้ายไปด้านนอกครับผมมาเดี๋ยวตามมา มาละ ให้ใส่หมวกแอดอา ครับแต่ก่อนนะเดิมตรงนี้เป็นพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุที่เดินวงจรได้ตอนนี้เขาทำใหม่ให้สะอาดขึ้นครับเนาะ แล้วก็มีท้าวเวสมาใหม่ผมเพิ่งเห็นนะท้าวเวสมาใหม่สวยมากเลย
ท้าวเวสองค์ใหญ่มาก
โหงามมากงามจริงแอดงามมากเลย ขอให้ เอฟ ซี วันนี้ที่มาดูไลฟ์สดนี้ได้ไลฟ์สดนี้ขอให้ทุกคนได้รับใจนะครับ ครับ อ่ามาขึ้นบนแล้วครับ
ด้านนู้นจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาดูนะเดี๋ยว
องค์ท้าวเวสองค์ใหญ่นะ
ตรงนี้นะครับ มีเสียงด้วยแอดมีเสียงด้วยนะ มีเสียงได้ก็ โอ้โหมาก
มันยังไม่มีเด็ก องค์หลวงพ่อพระใสหน้าท่านใสจริงๆ
นะครับที่หลวงพ่อพระใสนะครับด้านหน้านี่ก็มีพระหลายๆวัดเขาจะมา มากราบไหว้ท่านไหนมาจะมาอีสานโซนอีสานหรือเพื่อนบ้านเราก็จะมากราบไหว้ที่นี่นะครับแต่ว่าบอกก่อนว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นหลวงพ่อหน้าใสใครอยากโด่งอยากดังต้องมาขอที่นี่ครับรับรองดีครับ นะ
อาจารย์กระซิบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวคราวหน้าต้องใช้ไมค์นะอาจารย์
ใช่มามาไม่ได้ลืมเอาไว้มา
โอเคค่ะ ทุกท่านสามารถกราบไหว้ขอพรได้เลยนะคะ หลวงพ่อพระใสนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆจ้า ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลย
ใช่ครับรอแป๊บนึง เดี๋ยวเราหันหน้าถ่ายรูปกันข้างหน้านิดนึง
ภาพประติมากรรมสวยงามมากๆเลยค่ะ แอดอาจจะถ่ายคลิปไม่เสถียรสักเท่าไหร่เพราะว่าคนเยอะด้วยนะคะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์สิงห์กับแอดด้วยนะคะ วัดหลวงพ่อพระใสค่ะ สามารถ search ใน Google ประวัติของท่านได้นะคะ ถ้าได้อ่านประวัติของท่านนี่ เอฟ ซี จะอึ้งทึ่งแน่นอน นะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ